สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวนักเตะกันอีกแล้วครับสำหรับ NEYMAR จากแพ็คปารีสแพ็คล่าสุดครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณ support ทั้ง4คนครับที่มาร่วมเล่นกันกับ NEYMAR นะครับผมและก็หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า NEYMAR ครับอัพตันเนี่ยปีกซ้ายนะครับ98แต่ถ้าขยับ NEYMAR มาเป็นกลางรุกครับตัว playmaker เนี่ยก็98เช่นเดียวกันนะครับผม และก็ถ้าลองปรับไปเป็นปีกขวานะครับ NEYMAR ครับ92นะครับหน้าต่ำนะครับ SS เนี่ย96ส่วนหน้าเป้าครับ NEYMAR จะอยู่ที่92นะครับผมส่วนในเรื่องของ detail กันสักเล็กน้อยกับส่วนสูงครับ175เซนติเมตรนะฮะมาในเวอร์ชันนะครับ28ปีครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost เนี่ย59ครับแล้วก็เลเวลตันนะครับเลเวล18เท่านั้นครับผมส่วนในเรื่องของค่าพลังภายในเกมนะครับต้องบอกเลยว่า NEYMAR เนี่ยโหดแน่นอนนะครับดูดิ stat สีฟ้าค่อนข้างเยอะมากๆครับแต่ก็มาเริ่มที่ความสามารถทั้งหมดของเกมรุกนะครับ91ครับครองบอลนะครับ ball control เนี่ย97เลี้ยงบอล dribbling นะครับเต็ม max นะครับ99เลี้ยงมาต่ำก็เต็ม max เช่นเดียวกันครับผมส่วนในเรื่องของการส่งนะครับส่งสั้น low pass ครับ94นะครับเปิดบอล lofted pass เนี่ย90จบสกอร์92นะครับ heading เนี่ย69ฟรีคิกนะครับ98แล้วก็ยิงโค้ง96นะครับส่วนในเรื่องของความเร็วนะครับ speed ความเร็วนะครับ91 speed ต้นเนี่ย95นะพลังการยิงนะครับ86กระโดดจ้ำเนี่ย70แข็งแกร่งก็67นะครับ balance เนี่ยสูงถึง95ครับแล้วก็อึด85ครับส่วนในเรื่องของการใช้เท้าเนี่ยบอกเลยว่าซ้ายก็ดีขวาก็โดนอยู่แล้วเกี่ยวกับ NEYMAR ครับตอนนี้ฟอร์ม6ก็น่าจะฟอร์ม C นะก็ต้องลุ้นครับว่านัดไหนหัวจะตั้งหรือตกนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของ skill passive นะครับแน่นอนว่า NEYMAR เนี่ยต้องครบอยู่แล้วนะครับ10 skill จะมี Flip Flap นะครับมี Marseille Turn มี Sombrero ครับแล้วก็ Cut Behind Turn ด้วยนะครับผมนอกจากนั้นครับ skill ยิงก็จะมี2 skill นะครับมี long range drive นะครับการปั่นแล้วก็ dipping shot ครับมีราโบน่านะครับส่งไม่มอง no look pass แล้วก็จุดโทษรวมไปถึง gamesmanship นะครับเรียกฟาวก็มีแล้วก็สไตล์การเล่นจะเป็น Creative Playmaker เรียกว่า NEYMAR ครับมีพลังแฝงด้วยนะก็คือ double touch นั่นเองนะครับผม สำหรับ NEYMAR เวอร์ชันนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วนะครับจะอยู่ที่ปีกซ้ายนะครับ98แต่ถ้าลองปรับ NEYMAR ไปเล่นแบบกองกลางรุกก็98เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่า NEYMAR เนี่ยไม่แพ้เวอร์ชันที่แล้วเลยนะเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยผมพลาดไปเวอร์ชันนั้นเนี่ยกองกลางรุก99ถือว่าเป็น NEYMAR ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับแต่ถามว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยแตกต่างไหมผมว่าก็แค่แตกต่างในเรื่องของ stat เท่านั้นนะครับที่เป็น99กับ98นะครับพูดถึง NEYMAR ก่อนอื่นเลยก็ต้องชมในเรื่องของสกิล passive ที่มีพลังแฝงนะครับก็คือ double touch ครับสามารถเลี้ยงเนี่ยคล่องเลยนะครับสำหรับสายแบบสาย skill นะครับชอบเลี้ยงบอลเข้าไปจบสกอร์เนี่ยผมว่าตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ NEYMAR นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์นะครับเรื่องของเกมรุกเนี่ย NEYMAR ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นนักเตะที่เล่นได้หมดเลยนะครับยกเว้นก็แค่เรื่องของลูกโหม่งนะครับแต่ก็เราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับเรื่องของลูกโหม่งครับอาจจะมีบางลูกที่เปิดมา NEYMAR ก็ได้โหม่งก็ไม่พลาดนะครับบางครั้งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของการปั่นเนี่ยผมว่าโคตรสุดนะ และก็เรื่องของการปั่นนะผมว่าค่อนข้างโอเคมากๆนะครับด้วยพลังที่ให้มาเนี่ย96สำหรับบอปุ๊บกด double touch ปั๊บแล้วกดปั่นเนี่ยผมว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะสำหรับ NEYMAR ครับแล้วก็มาชมลูกนี้ฮะ เล่นลูกสูตรนิดนึงครับแล้ว NEYMAR เนี่ยยิงด้วยซ้ายซึ่งซ้ายขวาเนี่ย NEYMAR แทบที่จะไม่ต่างกันเลยนะคือจบได้ทั้งสองเท้าครับอันนี้คือข้อดีที่ NEYMAR ทำให้แบบว่าเห็นดีมากๆเลยสำหรับคนที่แบบอยากจะไปเล่นกลางรุกก็เล่นได้ นะครับบอกเลยว่าปีกก็ดีกลางรุกก็ดีอยู่ที่เราชอบเราถนัดแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะโดนเมสซี่ปั่นเข้าไปนะครับผมพูดถึงเรื่องการทำเกมรุกเนี่ย สุดๆนะ NEYMAR ผมว่าหลายๆคนคงชื่นชอบแล้วก็อยากมีติดตัวเป็น Featured ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะผมก็รอวันที่เปิดได้เหมือนกันสำหรับ NEYMAR นะครับผมก็ พูดถึงเรื่องเลี้ยงบอลไปแล้วนะครับข้ามไปที่เรื่องของการส่งการทำเกมนะครับเป็นผู้เล่นที่ทำเกมได้ปกตินะทั้งส่งสั้นก็ดีครับหรือว่าเปิดบอลก็ได้แต่ผมว่าส่วนใหญ่ที่เอา NEYMAR มาเล่นเนี่ยน่าจะเลี้ยงกินตัวทำชิ่งซะมากกว่านะครับผมแต่ก็ทำเกมเนี่ยสามารถทำได้แทงบอลให้เพื่อนได้ครับเนี่ยคล้องบอลมาอันนี้ผมกดมั่วนะเมื่อกี้ นะครับไม่รู้ว่ากดยังไงนะผมจะกด double touch นะฮะมาคือจุดเด่นของเจ้าตัวเนี่ยก็คือเรื่องของการเลี้ยงบอลอยู่แล้วนะครับโคตรคล่องฮะเนี่ยไม่เข้าประกบครับ ปล่อย NEYMAR ซัดเต็มข้อฮะพลังการยิงถือว่าดีอยู่นะ86ครับแต่ยังไม่สุดพูดถึงเรื่องของพลังการยิงนะครับ NEYMAR จะไม่มีสกิล passive เกี่ยวกับ long range shooting นะแต่จะมีเรื่องของ long range drive เข้ามาแทนนะครับแล้วก็ dribbling shot 2 skill ครับ เนี่ยวนอยู่เนี่ยคล่องนะคือเลี้ยงบอลติดเท้ามากนะครับ NEYMAR คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกปีกซ้ายได้เลยนะครับดูว่าจังหวะนี้ล็อกอีกทีนึงแล้วจะไปต่อครับติดนะ แล้วก็เรื่องของ speed ความเร็วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนี่ยล็อกเข้ามา skill นิดนึงแล้วเนี่ยติด dribbling shot ด้วยนะครับลูกนี้ความเร็วเนี่ย91แล้วก็ speed ต้นเนี่ย95ถือว่าสามารถกระชากได้นะครับกองหลังอะไรเงี้ยกระชากได้นะผมแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งก็ แน่นอนนะครับ NEYMAR เป็นตัวที่บางอยู่แล้ว นะครับแต่จะมีบางจังหวะที่แบบมีความโกงนิดนึงอ่ะคือรุมปุ๊บไม่ล้มอย่างเงี้ยเพราะว่ามี balance ค่อนข้างเยอะนะครับ95นะครับความอึดก็ผมเห็นเล่นได้ทั้งทุกเกมนะ ความอึดเนี่ยแค่85แต่สามารถเล่นได้ทั้งเกมเลยจริงๆนะคือเล่นไม่หมดนะสำหรับ NEYMAR เนี่ยที่ลองมาลูกนี้ฮะล็อกอีกแล้วฮะแล้วจะไปต่อครับยังติดนะ คือเป็นคนที่เลี้ยงบอลคล่องนะผมว่าชอบมากเลยในเรื่องของเลี้ยงบอลนะฮะนี่ฮะ ไปเรื่อยนะผม ดูดิ แล้วนี่ฮะ ยิงเข้าไปนี่ครับคือแบบ อะไรนะเขาเรียกพลังแฝงอะ double touch เนี่ยอาจจะไม่มีติดตัวมาเห็นนะแต่ว่ามีนะครับอันนี้คือข้อดีที่ NEYMAR มีนะครับผมแล้วเนี้ยจะปั่นง่ายๆเข้าไปครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ NEYMAR สำหรับคุณผู้ชมที่คิดเห็นต่างกันก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ